ามว่านอนกันจังไดเต้นหลังเดียวเอาข่อยก็นอนกลางกันเนาะ
อีหลีบ่
เช็ดกล้องนะเช็ดกล้องนะเช็ดกล้องนะ อย่าไป
ฮึบ กว่าแล้ว กว่าวันการข้ามตาม บอกแล้ว
ต้องอันกินน้องเมียก่อนเถอะดอกก่อนที่หายใจออกหายใจเข้าไปว่า บ่บ่
จะมาหอด
บ่บ่ได้บ่ได้กินเป็นบ่ต้องเสียเดียวเดี๋ยวบางเรื่องเดี๋ยวบางอีกเดียวบ่ได้กินจักเดียวแต่บ่เลยสิ เกินบ่ได้
เปล่า
จะมาหอด
ไม่พ่อเปล่า
เออบ่ได้บ่ได้กินจักเดียวแต่บ่ดกทั้งนี้บ่ได้กินดูดิ นี่แหละกูเขียนกูเขียนตอนหลังว่าดิ่งหลังแล้ว
ไม่ได้กว่าปลา
กูเรียกมันจะไม่กูจะว่าตะโกนมันบังแทนตายกูจะว่าจะ เดี๋ยวกูมากินตัวใหญ่ต้องไปดัง ไม่ได้ครับมันตีผู้ใด
โอ้แต่
ทีนี้ไปเสเนาะบ่ได้รังเกียจใครเนี่ยบ่ได้บ่ได้รังเกียจ
ซื้อได้เลยมัน